สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมา อัปเดตคนรอรักเก่า คนรักเก่าจะกลับมาไหมคะ จะรอได้ไหมหรือควรรอหรือไม่ควรรอกลับมาแล้วจะเป็นเช่นไร โอเคไหม มากันที่ธาตุดินพฤษภกันย์มังกร สวัสดีชาวสอง สวัสดี FC สวัสดีสมาชิก ท่านใหม่ๆเก่าๆที่กดติดตามรับชมรับฟังด้วยนะคะ อ่ะ มาดูซิว่า Main Energy หลักของคุณเป็นความรักยังไงกันมาก่อน เป็นความรักแบบไหน คุณอาจจะดีลกับราศีสิงห์กรกฎมีนพิจิกค่ะ พิจิก พิจิก ดิน ดินก็มีดินด้วยกันเองนะคะ ความรักของคุณเป็นแบบไหนมากัน นะจ๊ะ ความสัมพันธ์ที่ใครบางคนในที่นี้คิดมาก ความคิดมากมาจากอีกฝ่ายหนึ่งเฉยเกินไป เขารักไหมรักแหละ ดูคุณรักนะ คุณดูมีความรักเพียงแต่คุณเป็นคนไม่พูด มีความอดทน อะไรที่เขามายั่วยุคุณเนี่ย คุณก็ค่อนข้างจะมีอารมณ์ที่นิ่ง เวลานิ่งนิ่งมากเลยนะ เวลานิ่งดินเป็นคนที่ เวลานิ่งก็นิ่งเหลือเกิน เวลาอย่าให้ร้าย เวลาร้ายขึ้นมาก็ยอมหักไม่ยอมงอได้เลยทีเดียวเชียว อารมณ์ประมาณเหมือนแบบ ถ้าให้ความรักไปแล้ว ให้ความรักไปแล้ว ก็คือเป็นธาตุที่ไม่ค่อยแสดงออกอะดินเนี่ย เป็นคนที่ก็ไม่ค่อยแสดงออกถึงความรู้สึก ถึงความต้องการของตัวเองอะ อารมณ์ประมาณ ประหนึ่งว่า จะเก็บความรู้สึกเก่ง อุปนิสัยของคุณค่อนข้างนิ่ง ค่อนข้างไม่แสดงออก มีอะไรมารบกวนจิตใจคุณก็จะเอาแต่เก็บ เรียกว่าเก็บอาการ เก็บความรู้สึก แต่ไม่ใช่ไม่รู้สึกนะ รู้สึกเหมือนกัน เรียกว่ามีพลังงานแห่งความอดทนอดกลั้นกับอะไรต่างๆมากมาย แต่ถ้าหมดความอดทนเมื่อไหร่นะ ก็ ทันทีเหมือนกัน ไพ่ของ Knight of Swords เนี่ย คุณอาจจะกำลังคิดว่า คุณกำลังมีจุดหมาย คุณกำลังมีจุดหมายบางสิ่งบางอย่าง และจุดหมายของคุณ คุณจะทำสิ่งที่คุณคาดหวังและจุดหมายคุณให้สำเร็จลุล่วงก่อนหรือเปล่า ส่วนตัวเขาก็คิดมากค่ะ คุณไม่พูดเขาก็ยิ่งคิด คุณจะทำหรือไม่ทำอะไร เขาก็คิดหนักคิดมาก คิดนู่นคิดนี่ คิดนั่นอะไรอย่างเงี้ย และเขาก็เป็นคนที่มีศักดิ์ศรีมีอีโก้เหมือนกัน เป็นคนแข็ง ไม่อ่อน เขาก็ไม่ค่อยโอนอ่อนผ่อนตามในใจเขารู้สึกค่ะ ในใจเขารู้สึก ในใจเขารู้สึก ที่มันมีอะไรที่มากถึง รู้สึกมากแต่ก็ไม่ได้พูดออกมาหรือการรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ย ทักกันบ้างคุยกันบ้างไม่คุยกันบ้างหรือเขาพยายาม จะทำความสัมพันธ์นี้ให้เป็นจริงแต่คุณไม่ค่อยร่วมมือกับเขาเลยอ่ะ มันก็เลยมองถึงเรื่องราวของการถูกปลดปล่อยมากกว่าใช่ หรือใครบางคนในที่นี้ค่อนข้างเอาแต่ใจค่ะหนึ่งวันพันเหตุการณ์เลย เอาแต่ใจหนักมาก ความสัมพันธ์ที่มันไปเรื่อยๆ ไม่ได้มีทิศมีทางไม่ได้ตกไม่ได้แต่งไม่ได้ตั้งไม่ได้อะไรเลยเจอกันบ้างไม่เจอกันบ้างคุยกันบ้างไม่คุยกันบ้างห่างหายกันไปบ้างงอนกันก็ไม่ง้อ ตัวเขาอาจจะเป็นคนที่ง้อคุณมาก บางคนเขาก็อาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าค่อนข้างมีใจที่ความต้องการเขาอยากได้ความโรแมนติกไหม เขาต้องการความโรแมนติกแต่ตัวเขาเองก็อาจจะไม่ได้โรแมนติกแต่เขาต้องการคนใส่ใจอะนะ คนใส่ใจคนดูแล คนใส่ใจคนดูแล คนที่ เข้าหาเขา คนที่เข้าหาเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยหา เหมือนคุณอ่ะเป็นคนที่ต้องการแหละแต่ไม่ค่อยง้อใครไหม อารมณ์คือไม่ค่อยง้อค่ะต้องการไหมต้องการอยากได้ไหมอยากได้ความสัมพันธ์แต่ชอบให้คนมาง้อมากกว่าไปง้อคนอื่นหรือ คุณเป็นคนนิ่งๆของคุณแบบนี้แหละ อารมณ์มันเลยไม่ balance กันเขาเรียกว่าอารมณ์มันเลยไม่ความต้องการความต้องการความอยากได้อารมณ์ไม่ balance กันสักเท่าไหร่นะจ๊ะ ทำไมเลิกกันล่ะ ทำไมเลิกกันทำไมเลิกกัน ทำไมเลิกกัน มีปากเสียงกันอยู่บ่อยๆมีความขัดแย้งกัน ในเรื่องของอารมณ์เดี๋ยวนะคะ ในเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของความรู้สึก บางที ใครคนหนึ่งที่เป็นตัวของตัวเองมากเกินไปค่ะชอบสั่งชอบ control สั่งนู่นสั่งนี่สั่งนั่นแต่ตัวเองไม่ทำ แล้วเราก็มีบางคนที่เขาไม่ได้อยากถูกควบคุมไหม สิ่งที่เขาอยากได้อาจจะเป็น ครอบครัวอาจจะเป็นการแต่งงานอาจจะเป็นชีวิตที่ปกติสุขเหมือนคนทั่วๆไปแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้อยากได้ตรงนี้อีกแล้วหรือเปล่า นะจ๊ะ ขี้หึงขี้หวงและความสัมพันธ์มันเกิดอาการทำให้กันและกันน้อยใจอยู่บ่อยๆเขาก็อาจจะน้อยใจคุณในสิ่งที่คุณไม่ทำต่อให้คุณจะทำหรือไม่ทำไม่แสดงออกยิ่งอารมณ์ของการไม่แสดงออกยิ่งทำให้ใครคนนี้รู้สึกทุกข์ ทุกข์มากๆด้วยแหละ เลยเป็นความขัดแย้งเป็นปากเป็นเสียงเป็นความขัดแย้งในใจเขาอาจจะตัวคุณเองเนี่ยก็อาจจะรู้สึกไม่พอใจหรือขัดแย้งคุณก็จะนิ่งนิ่งนิ่งไม่พูดหรือเวลานั้นจะตูมไปเลยอารมณ์นั้นเกิดเรื่องราวของความบาดหมางความน้อยอกน้อยใจกันบ่อยครั้ง บ่อยครั้งที่จะอยู่ตรงนี้บ่อยครั้งที่ไม่อยากอยู่ตรงนี้ บ่อยครั้งที่เจอสถานการณ์แบบนี้ บ่อยครั้ง เจอสถานการณ์ย่ำแย่ จนเป็นความรู้สึกที่มันเต็มแล้วเต็มที่เต็มเหนี่ยวเต็มความรู้สึกแล้ว <laughs> ก็เลยทำให้อารมณ์ความรู้สึกที่มันเริ่ม สวนทางกันโดยสิ้นเชิงไหม อารมณ์คือสวนทางกันโดยสิ้นเชิง โอเคไหมอ่ะ ไปดูซิ <coughs> คนรักเก่าจะกลับมาไหมคะ เขาจะกลับมาไหม เขาจะกลับมาไหม เขาจะกลับมาไหมคะ The Star คนที่คุณอยู่ด้วยเขาอาจจะหน้าตาดีนะ popular ในหมู่เพื่อนฝูง เขาดูหน้าตาดี เขาดูมี สังคมดีบางคนเป็นนักร้องนักดนตรีเป็นยูทูบเบอร์ เขาจะกลับมาไหมหรอ เขาจะกลับมาไหมเพื่อนฝูงเยอะแยะสังคมเยอะ เขาจะกลับมาไหมเขาเป็นคนรักครอบครัวมากๆนะ อยากกลับไหมได้อยากกลับค่ะอยากกลับแต่อารมณ์ของเขายังไม่นิ่ง มันเหมือนกับการที่เขาก็รู้นะ การที่เขาก็รู้ว่า ในสถานการณ์เนี้ย ถ้ากลับมาน่ะมันก็ยังมีปัญหา มันมีอะไรที่ค้างคาใจกันอยู่โอ้ยขอโทษค่ะขอโทษขอโทษ มันยังมีปัญหามีความขัดแย้งมีความไม่ลงรอยกันอยู่และอุปสรรคและปัญหานั้นน่ะมันเป็นปัญหาที่แก้ไม่ตกแก้ไม่ได้ เขาก็อยากกลับมาเพราะเขายังรักคุณอยู่เขายังคิดถึงคุณยังรักคุณยังอะไรอาวรณ์ต่อคุณอยู่เลยนะ ยังเป็นความรู้สึกแบบนั้นนะ แต่ว่า เขามองว่าต่อให้เราจะปรับเขาเองเนี่ยเขาก็มองถึงคนที่มีอีโก้อะคนที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรี มีกิน <laughs> เดี๋ยวก่อนไม่ได้ละ <laughs> <laughs> พูดคำนี้ทีไรนะมันไปไกลทุกทีเลย เป็นคนมีเกียรติมีศักดิ์ศรีเป็นคนไม่ยอมคนคือเขาอาจจะมองว่าเขาเป็นคนเก่งเป็นคนที่มีความมั่นใจหากินเองได้ไม่ต้องง้อคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มองว่าในความสัมพันธ์นี้ถึงแม้จะรักกันแค่ไหนเราสามารถเป็นครอบครัวกันได้หรือเปล่าล่ะเราสามารถที่จะมีความสุขกันบั้นปลายได้ไหมมันเป็นไปได้หรือเปล่าเขาอยากกลับมาแต่เขาคิดหนักแล้วก็การกลับมาเขารู้อยู่ว่าการกลับมาครั้งเนี้ยเขาก็คงยังไม่มีสถานะเหมือนเดิมไหมความสัมพันธ์ที่ on on off off รักรักเลิกเลิกเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย ประมาณนี้เขาเลยรู้สึกถึงว่า ถ้ามันอยู่ในอารมณ์แบบนี้ก็ไม่น่าจะต้องอยู่ไหม ถ้าเขาอยู่ในอารมณ์แบบนี้ก็คงจะไปเริ่มต้นใหม่คงจะไปกับคนอื่นหรือว่าเขาเริ่มมองหาสิ่งใหม่ๆสำหรับชีวิตน่าจะดีกว่าหรือเปล่านะจ๊ะ มันมีโอกาสไหม มันมีโอกาสไหม โอกาสของการเริ่มต้นใหม่กันเนี่ยมันมีไหมโอกาสนั้นน่ะ The Lover โอกาสนั้นก็ยากนะเพราะใครบางคนในที่นี้เนี่ยยังคบเผื่อเลือกอยู่เลยยังเป็นรักเผื่อเลือกยังเป็นรักที่ก็ยังไม่ได้บอกว่าฉันจะรักเธอฉันจะต้องการเธอฉันอยากได้เธออะไรอย่างนี้เปล่า อารมณ์ประมาณนั้นไหม มันยังเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเลย เพราะฉะนั้น ถามว่า มันมีโอกาสไหม ถ้าคุณจะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ก็ต้องทำใจรอรับไปเลยค่ะว่าโอกาสในความรักความสัมพันธ์มันมีอันนี้เติมจิตเติมใจได้เติมจิตเติมใจเติมความรู้สึกเนี้ยได้อารมณ์นี้ได้แต่ว่า ถ้าจะมองถึงการที่จะรักเรายาวๆแบบยาวไป คงยากนะคงยากคงยากยาวรักกันยาวไปรักกันเป็นมั่นเป็นเหมาะ รักกันแบบว่าสุดท้ายจะคอมมิตกันก็ยากอยู่นะก็ยากอยู่นะ เพราะว่าคุณสองคนมัน อารมณ์ของคุณสองคนเก่งทั้งคู่ค่ะมีความเก่งมีความอยากเอาชนะค้าขานกันไอ้ความเอาชนะเนี่ยหมายถึงว่าเวลาเราคุยกับใครแล้วเขาทำไม่สนใจเราฉันก็ไม่สนใจเธอเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเธอไม่ทักฉันใช่ไหมฉันก็ไม่ทักเธอเธอไม่คุยใช่ไหมฉันก็ไม่คุยอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์ประมาณเหมือนแบบก็ไม่งอปะล่ะอารมณ์ประมาณเหมือนไม่ได้งออ่ะ ไม่งอ ถ้ามันมีความรู้สึกว่าการไปรักใครสักคนแล้วเขาก็รักเรา เขาก็รักเรา เราก็โอเคแต่ถ้าไปอยู่ในความสัมพันธ์นั้นเราก็ไม่รักเราอ่ะแล้วเราจะทำไงอ่ะเราก็ ถ้าเขาไม่รักเราเราก็ไม่รักเขาอ่ะอารมณ์เนี้ย อารมณ์เหมือนแบบว่า ถ้ารักฉันฉันก็รักแหละถ้าไม่รักฉันฉันก็ไปแหละอารมณ์เนี้ย มันเป็นความคิดที่ดูสวนทางกันน่ะ รอได้ไหมล่ะ รอได้ไหม เหนื่อยนะ เหนื่อยนะรอได้ทำไมจะรอไม่ได้ ถ้าคุณยังไม่มีใครยังไม่ได้ไปไหนแต่การรอก็ทำใจไว้เลยการรอบางทีคุณอะมองดูถึงการที่คุณรอคุณก็ไม่ได้รอแบบนี่หรอกรอแบบจริงๆจังๆหรอกคุณก็ไปข้างหน้าตอนนี้ก็แบบสดสวยระรวยมากไปก่อนทำตัวให้สดใสสวยงามทำให้เขาเสียดายเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็ทำไปก่อนรอได้มันมีโอกาสของการรอมีโอกาสของการกลับมาคอมเมกแต่มันต้องรอให้ใจเย็นๆก่อนรอให้ฝ่ายนู้นเขาใจเย็นรอให้ฝ่ายคุณใจเย็นรอให้ต่างคนต่างใจเย็นหรือเปล่า รอตรงนั้นถ้าถามว่ารอได้ไหมรอได้ค่ะ คุณสามารถจะจับมือกับเขาคนนี้ไปยาวๆได้เลยถ้าเติมเต็มความรู้สึกให้กันและกันได้ดีหมายถึงจับมือกันไปแบบไม่ได้เคียงข้างนะ ไม่ได้เคียงข้างนะจับมือกันไปแบบเส้นขนาน จับกันไปแบบนี้แหละไม่ปล่อยมืออย่าปล่อยมืออย่างเงี้ยคือถ้าไม่ปล่อยมือซึ่งกันและกันเนี่ย ก็มันก็สามารถไปกันได้แบบนี้แหละถ้าไม่ปล่อยมือมันสำคัญที่ว่าพอถึงเวลาคุณความอดทนของคุณความอดทนของเขาบางทีคุณอยากได้แต่เขาก็ไม่ให้บางทีเขาอยากได้คุณก็ไม่ให้ ไม่ให้อะไรไม่ให้ความสำคัญไม่ให้การเติมเต็ม เหมือนคุณดูพูดจริงๆนะอารมณ์ของคุณอเดน ถ้าอยู่แล้วทำให้คุณรู้สึกสบายใจมากกว่าอารมณ์ของคุณคือถ้าอยู่ในความสัมพันธ์นี้ และดูคุณโอเคเขารับคุณได้คุณรับเขาได้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนถ้ามันแฮปปี้กันทั้งสองฝ่ายรับฉันได้โดยที่ฉันไม่ต้องเปลี่ยนตัวตนของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็พากันไปต่อแต่ถ้าในความสัมพันธ์เนี้ยมันเรียกร้องมากเกินไปมันต้องการมากเกินไปมันกดดันกันมากเกินไปแบบนั้นน่ะ ก็คุณก็ไม่ได้ต้องการเปล่าวะ คุณก็ไม่ได้มีความต้องการตรงนั้นหรือเปล่า คุณก็ไม่ได้อยากได้ความสัมพันธ์นี้หรือเปล่าคุณอาจจะมองว่าความสัมพันธ์นี้นะ มันมองถึงว่าถ้าต่างฝ่ายต่างอยู่กันแล้วกดดันกันไม่เข้าอกเข้าใจกันไม่ยอมพร้อมใจซึ่งกันและกันมันจะจับมือกันไปได้อย่างไรล่ะถูกไหมเพราะฉะนั้นคุณอาจ จะไม่มีความพยายามมองคุณกำลังมองหาใครสักคนที่เขายอมรับในความเป็นคุณ ยอมรับในความเป็นคุณยอมรับในความเป็น ตัวตนของคุณโดยที่เราไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมาก การที่เราต้องไปเปลี่ยนอะไรมากมายหรือเราต้องไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในอารมณ์ความรู้สึกมากเราไม่อยากจะต้องปรับแบบนั้นอีกแล้วอะนึกออกมา เราก็ไม่ได้อยากจะปรับแบบนั้นอีกแล้ว ถ้าปรับมากเกินไปจนทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นภาระเป็นความรู้สึกอึดอัดเราทะเลาะกันอยู่บ่อยๆอ่ะมันเป็นคนทุกๆคนละค่ะถ้าอยู่ด้วยกันมันต้องเข้าอกเข้าใจหนักนิดเบาหน่อยอภัยให้แก่กันแต่ถ้าอีกฝ่ายเรียกร้องอีกฝ่ายไม่ให้มันก็เป็นความกดดันเป็นความรักที่ยากลำบากที่จะเดินไปด้วยกัน นะจ๊ะ รับในความเป็นคุณถ้ารับไม่ได้ก็ต้องปล่อย รับไม่ได้ก็ต้องปล่อยรับไม่ได้ก็ต้องวาง อารมณ์ประมาณนี้ อารมณ์เหมือนว่า ถ้าพร้อมถ้าสมมุติว่าถ้าเขาจะไปเราก็ไม่รั้งอ่ะอารมณ์เนี้ยตัดใจอ่ะเหมือนใครบางคนก็รู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าเราเป็นอย่างไรเรานิสัยอย่างไรเราพูดหรือเราชี้แจงหรือจริงๆรู้รับรู้กันตั้งแต่ต้น รับรู้กันตั้งแต่ต้นแล้วแต่ก็ยังจะมีปัญหาซึ่งกันและกันอีกอย่างเนี้ย ก็อาจจะเป็นความรู้สึกที่มัน ไม่ได้จริงๆเขาก็ ไม่หลัง ไม่มีความพยายามมันอาจจะเป็นความรักไหมมันอาจจะเป็นความรักแต่รักเราไม่เท่ากันไหม รักเราไม่เท่ากันรักเรามันมองถึง คนอีกคนนึงอยากได้แต่อีกคนนึงก็ไม่ได้อยากให้ขนาดนั้น ถ้าอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ก็ดูอาการก็จะหนักอยู่นะ ดูเหมือนอาการจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อาการก็จะหนักมาก ถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ถ้าอยากอยู่ แล้วเป็นตัวของตัวคุณเองและถ้าอยากอยู่หรือให้ใครยอมรับเราถ้าเขาอยู่ไม่ได้ก็คงต้องปล่อยคุณพร้อมปล่อยมือนะ คุณพร้อมปล่อยมือแต่คุณไม่พร้อมปรับโอเคไหมอ่ะ ก็ถ้าจะรอได้แหละรอได้แต่รอแบบถ้าคุณไม่ได้รีบไปไหนไงถ้าคุณไม่ได้รีบไปไหนถ้าคุณไม่มีใครเขาจะมาก็มาเขาอยากจะไปก็ปล่อยเขาอะไรเงี้ยก็ได้ค่ะความสัมพันธ์นี้โอเคไหม รอได้ แต่รอแล้วจะได้อะไรไหมก็ได้อาจจะได้ทั้งความสุขแล้วก็ความทุกข์ปะปนกันไป อาจจะมีทั้งความสุขที่เติมเต็มกันได้แต่มันมีความทุกข์ที่กว่าต้องการความชัดเจน หรือว่าความรู้สึกที่ถนอมน้ำใจเติมเต็มกันบ้างขอเวลาขอทั้งเวลาขอทั้งความใส่ใจเพื่อทำให้อีกฝ่ายหนึ่ง เติมเต็มความรู้สึกที่จะมีพลังในการที่จะอยู่ตรงนี้ นะจ๊ะโอเคไหมอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ @afe0329y แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ